สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอโชว์สูตร100 ล้าน ได้ตัวเดียว ถูกจริงนะครับสำหรับสูตรตัวนี้นะครับ จากเลขพันหลักตัดออกมาเหลือเพียง247 ตัว ไม่เกินนะครับก็จะถูกถ้าหากว่าเราได้ตัวเดียวจริงๆนะครับ ก็มาพักผ่อนกันหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับโชว์สูตร100 ล้าน ฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบพระคุณนะครับ คุณครับสูตรตัวนี้นะครับเป็นสูตรที่อัจฉริยะอีกสูตรหนึ่งนะครับที่เราได้ พยายามนะครับพยายามคิดพยายามคำนวณออกมานะครับจากเลขพันหลักท่านสามารถทำได้ทุกท่านนะครับแต่แล้วนะครับจากเลขพันหลักเราตัดออกมานะครับเหลือเพียง200เศษๆนะครับมันก็จะถูกแบบนี้เลยนะครับทุกงวดนะครับซึ่งอาจารย์จะนำมาให้คุณได้ชมนี่เพียงไม่กี่งวดนะครับก็เราเอาแค่นี้นะครับเราจะเสนอเลขวิ่งแล้วก็ให้ชมเพื่อเป็นการผ่อนคลายนะครับ นี่คือสูตรของจริงนะครับสูตรที่เราล็อกแบบเช่นนี้นะครับบางครั้งมันก็อยู่บางครั้งก็จะไม่อยู่นะครับบางทีมันเดินมาดีๆอย่างนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับจากตัวนี้ได้อะไรนะครับ เราได้6นี่คือหลักพันนะครับคุณครับที่เอามาตั้งนะครับ6แล้วก็งวดถัดมามันก็6อีกนะครับ งวดถัดมาเอา2บวก2มันก็ได้4 4นะครับ4นะครับเป็น4ตัวนี้ได้6ได้2นะครับได้2 6 2 12 7 2 14อีกแล้วนะครับนี่งวดก่อนนะครับที่ออกอะไรครับ8 4 3แล้วก็มา8นะครับ8 6 3งวดนี้4นะครับ นี่นะครับเลขมันจะมาหรือไม่นะครับ ก็เป็นสูตรที่บางครั้งนะครับเรามั่นใจแล้วมันชอบหายอาจารย์ก็เลยนะครับไม่ค่อยจะกล้าเสี่ยงเท่าไหร่แต่ถ้าหากว่าเราได้ตัวเดียวจริงๆนะครับไม่ต้องหลักไหนนะครับอย่างเช่นที่เราให้คุณได้ชมนี่นะครับ6ตัวนี้มาหลักร้อยนะครับแล้วก็6ตัวนี้มาหลัก10นะครับแล้วก็4ตัวนี้มาหลัก10 2ตัวนี้นะครับมาหลักหน่วยอะไรเนี่ยนะอาจารย์จะให้ดูในสูตร200กว่าตัวของเรานะครับแต่ตอนนี้เรายังเปิดเผยไม่ได้นะครับยังขอสงวนสิทธิ์อยู่นะครับคุณครับก็นำมาให้คุณได้ชมเป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ อย่างเช่นเราวิ่ง6นี่นะครับเราดูนะครับ6เราเอาหลัก6มาเลยนะครับใบนี้นะครับคือมันคำคึกนะครับก็คือขาดลุ่งลิ่งไปหมดแล้วนะครับนี่หลัก6นะครับอาจารย์ก็พับไว้แค่นี้เองนะครับเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับของ6ดูนะครับตัวนี้มันออกที่อะไรครับเดี๋ยวเล็งเบอร์มาโชว์เลยนะครับ เขาออก แบบ เบิ้ลนะครับเบิ้ลหน้านะครับก็คือออกไปที่อะไรครับ นี่ที่เรามาตั้งนะครับ8หลักพันตัวนี้นะครับคุณครับเนี่ยมันออกที่665นะครับเนี่ยเราได้6 6วิ่งตัวนี้นะครับเราดูครั้งแรกของเราได้อะไรนะครับ ดูตัวแรกก่อนนะครับนี่นะครับไหน6มันออกที่665นะครับ665ก็คือ2 6 2ตัวนะครับเดี๋ยวจะดูหน่อยนะครับ นะครับ665เดี๋ยวอาจารย์ขีดสักนิดนะครับนี่6 2ตัวนะครับ665อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับอาจารย์นี่มันเก่าแกะนี่นะครับนี่คือตัวตรงนะครับเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับเนี่ย665นะครับเดี๋ยวเราลงไปตรงนี้เลยนะครับ6 6 5ถ้าหากว่าเบิ้ลแบบนี้นะครับมันจะถูกได้แค่3ครั้งเองนะครับถ้าหามถ้าตองมันก็จะถูกได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมครับถ้าเบิ้ลหน้าอย่างนี้มันจะถูกได้แค่แล้วทีนี้ก็อะไรครับเนี่ย5 5 6 5 6 6ครับ5 6 6ตัวนี้ไปเขียน2ไปเลยนะครับมัน5นะครับคุณครับ เดี๋ยวอาจารย์ไม่ต้องลบนะครับเขียนเป็น5นะครับเขียนเป็น5นะครับก็คือ5 6 6 5นะครับ แหมเอาละเมอไปตัวนี้นะครับไปดูตัวนี้เลยนะครับทีนี้มันก็5 6 6นะครับเนี่ย5 6 6คือมัน6 2ตัวใช่ไหม5ตัวเดียวนะครับแล้วทีนี้มันก็จะเหลือหามอีกตัวหนึ่งนะมันก็เหลือที่อะไรครับ656นะครับ656มันอยู่ตรงไหนนะครับมันจะต้องมีนะครับทุกครั้งไปนะครับเลขซึ่งตัดมาในแค่นี้นี่นะครับเห็นแล้วนะครับนี่ก็คือ656นะครับมันก็ถูกได้แค่3ครั้งเองนะครับ6 5 6นี่นะครับมันก็ถูกในตัวบนนะครับตัวบนตัวนี้นะครับเขียนให้ชัดๆนะครับ6 6 5นะครับแล้วก็ไปเขียน6 2ทีนี้เราก็ใช้6ตัวนี้วิ่งอีกนะครับเนี่ยหลังจากตัวนี้มันอยู่ทั้งหลักร้อยหลักสิบทีนี้มันออกอะไรครับมันออกที่962นะครับงวดถัดมานะครับดูเรียงเบอร์นะครับ962นี่คือการผ่อนคลายนะครับคุณครับว่าของจริงมันยังมีอยู่นะครับเนี่ย962ใช่ไหมครับเนี่ย962เลยนะครับ แล้วเรามาดูนะครับตัวแรกเราใช้6ใบนี้นะครับตรวจนะครับมันจะมีจริงหรือไม่นะครับคุณครับ นี่เราเจอตัวแรกนะครับเราเจอตัวแรก269ใช่ไหมครับนี่269นะครับเราเขียนไว้เลยนะครับ269นะครับแล้วเราก็มาดูให้เจอตัวตรงเขานะครับ แล้วก็อะไรครับอ้าวตัวนี้นี่นะครับนี่692 692นะครับ มันออกตัวตรงที่อะไรครับ962นะครับพอ9เราได้หลักร้อยนะครับ เราได้หลักร้อยแล้วก็มาดูนะครับว่ามันอยู่ตรงไหน นะครับ มันออกที่962นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้อีกตัวนะครับนี่629นะครับ 6 2 9ต่อไปเขาออกเต็มรูปแบบนะครับเราก็มีโอกาสที่จะนำสูตรตัวนี้นะครับมาใช้นะครับ ตอนนี้อาจารย์ขอสงวนลิขสิทธิ์อยู่นะครับเพราะสูตรตัวนี้อาจารย์ทำมาได้ยังไงนะครับอาจารย์ตัดออกมาจากเลขพันหลักนะครับนี่เราเจอตัวตรงนะครับนี่คือ962นะครับเนี่ยมันออกไปนะครับ962แล้วเราต้องหาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือตัวตรงนะครับ962นะครับเดี๋ยวเราวงตัวตรงไว้นะครับมันเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้มันจะอะไรนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูอีกนะครับ9 2 9 2 6 9นี่ครับนี่ตัวนี้926นะครับเมื่อสักครู่มองแบบนี้นะครับเนี่ย926ก็รวมไปนะครับตัวนี้926ครับก็นี่นะครับ1 2 3 4 5ตรงนะครับก็ตรงไป1ครั้งแล้วทีนี้เรามาดู4นะครับหลัก4ของเรานะครับหลัก4เดี๋ยวกระผมจะหาหลัก4มาให้ชมนะครับหลัก4ที่อาจารย์เพิ่งเขียนไปมันหลังจากมันหายนะครับอย่างงวดที่แล้วนะครับเนี่ยอาจารย์เพิ่งเขียนตัวนี้เองนะครับเนี่ยนะเขียนแล้วมันจะมีตัวนี้มาด้วยหรือเปล่าเพราะอาจารย์ยังไม่ได้ทำมันหายเราก็เลยไม่ได้ทำแล้วมาทำงวดนี้นะครับที่ออก483นะครับงวดที่แล้วเองนะครับมันก็ถูกตัวนี้มันออกอะไรครับ044มันจะมีจริงไหมนะครับเนี่ยอาจารย์ให้ดูหลักฐานนะครับนี่นะครับอาจารย์เขียนขึ้นมาใหม่นะครับเนี่ย247ตัวนะครับอันนี้คือหลัก4นะครับที่เขียนขึ้นมาใหม่นะครับจากใบเก่ามันหายไปไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับเพราะเรายังไม่เห็นเลยนะครับเรายังไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับตัวที่มันออกนะครับตรงๆนะครับคุณครับเดี๋ยวเราจะหาดูนะครับ ตัวนี่ครับเจอเลยนะครับนี่เจอเลยนะครับนี่เห็นไหมครับมันออกที่044นะครับ044นะครับ044ตัวนี้เลยนะครับเนี่ย044นะครับ044ตรงนะครับแล้วก็ต้องเหลืออีก2ครั้งนะครับมันก็จะมีอะไรครับ440นะครับ440นะครับแล้วก็404แค่นี้นะครับถ้าหากว่าเลขเบิ้ลเลขหามมันจะถูกแค่นี้นะครับคุณครับมันก็ถูกไปในตัวนี้เพราะใช้4 2ตัวนะครับ แล้วทีนี้ก็มาดู2นะครับดูหลัก2ดูหลัก2นะครับหลัก2นี่มันออกอะไรครับมันออกที่21นะครับ221นะครับ221 221นะครับ221ที่มี2นะครับที่มี2ที่มี2เดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับว่ามันมี2เนี่ยมันจะมีตัวนี้หรือไม่นะครับเพราะมันถ้าหากมี2ตัวเดียวเนี่ยนะครับแล้วมันจะมีตัวนี้จริงหรือไม่เราดูกันนะครับ2ก่อนนะครับนี่2ตัวตรงข้ามนะครับหลัก2เห็นไหมครับเนี่ย221นะครับ2 2 1อย่างนี้เลยนะครับ2 2 1แล้วมันก็ถูกแบบอย่างนี้อีกนะครับก็คือมีที่2 1 2นะครับแล้วก็1 2 2ก็ได้แค่นี้นะครับถ้าหากว่าเลขเบิ้ลเลขหามนะครับมันก็จะถูกตรงตลอดชีพแล้วทีนี้เราลองมาดูหลัก2นะครับที่มี6กับ2นี่นะครับเราจะใช้ตรวจในใบนี้ได้เลยเราก็นำใบที่มี6มี2นี่แหละครับมี2เนี่ยนะครับมาตรวจเพราะนี่มันออกอะไรครับ962เราใช้ตัวเดียวหลักนี้นะครับคือมันถูกไปแล้วทีนี้เรามาดูว่ามีจริงหรือไม่นี่ไงครับเนี่ย926นะครับแล้วก็629นี่เราเอาหลัก2มาตรวจนะครับนี่หลัก2เมื่อสักครู่เราใช้หลัก6นะครับคุณครับมันก็ถูกตรงอีกนะครับถูกตรงมันอยู่ตัวไหนนะครับ มันออกที่อะไรครับ962มันจะมีจริงหรือไม่นะครับ ตัวนี้ก็629นะครับนี่เราใช้หลัก2ตรวจเมื่อสักครู่เราให้ดูหลัก6นะครับนี่หลัก6นะครับมันจะถูกจริงหรือไม่นะครับมันก็5ครั้งเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับว่า9อะไรครับ962มันอยู่ตรงไหนนะครับในใบนี้นะครับ9นี่นะครับเจอเลยนะครับเนี่ยนี่ในสูตรหลัก2นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ย962เลยนะครับ962มันก็ถูก5ครั้งเหมือนกันนะครับแล้วทีนี้เรามาดูหลัก4อีกเหมือนเดิมนะครับ4ที่อาจารย์เขียนขึ้นมาใหม่ที่อาจารย์ทำไว้นะครับมันออกที่อะไรครับ483ใช่ไหมครับ เราดูเลยนะครับนี่ยังไงครับนี่คือตัวตรงนะครับเนี่ย843นะครับเขียนไว้เลยนะครับ843นะครับแล้วก็อะไรครับแล้วก็348 348นะครับแล้วก็ อะไรครับ834 8 3 4 3ครั้งแล้วนะครับตัวตรงคือตัวนี้นะครับตัวตรงคือตัวนี้แล้วก็อะไรครับ4 3 8ครับนี่นะครับ4 3 8 4 3 8กี่ครั้งแล้วครับ1 2 3 4มัน5ครั้ง1 2 3 4ยังเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งมันต้องอะไรครับ8 3 4 4 3 8 3 4 8 3 4 8ก็ผ่านไปแล้วเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ครับนี่นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับเนี่ย240ตัวเนี่ย483นะครับก็483นะครับเนี่ยก็ครบนะครับ1 2 3 4 5ครั้งนะครับก็ถูกไปแบบนี้นะครับเลขสลับหลักของ N3 นะครับถ้าอนาคตต่อไปเราได้ใช้นะครับขอตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับแล้วก็มาดูงวดที่แล้วนะครับที่มี8นะครับมี8มันมี8มี4นะครับเราก็ไม่ต้องไปเอาตัวอื่นนะครับมี8มี4นะครับแล้วก็ใช้ หลัก4กับหลัก8มันจะมี6มา มัน4กับ8 เดี๋ยวอาจารย์ดูหน่อยนะครับแล้วถ้ามันมีหลัก8ตัวเดียว มันมีหลัก8ตัวเดียว เราใช้กับ863มันก็ต้องได้นะครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วอาจารย์ยังไม่ได้วงได้หาอะไรเลยนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะครับว่ามันยังมีจริงหรือไม่นะครับในตัวนี้ที่อาจารย์เขียนขึ้นมาใหม่นะครับมันออกที่863นะครับ863เอา8ตัวเดียวนะครับ863เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวจะให้โชว์นะครับถ้ามันไม่มีเราก็ต้องไปใช้หลัก6ของเขานะครับ โอ้หลัก8ตรงเอาหลัก8นี่เราใช้หลัก4นะครับใช้หลัก4เราต้องเอาหลัก8เขานะครับหลัก8เพราะมันจะขาด เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามันมีจริงหรือไม่นะครับ8 6 8 6 3นะครับ8 6 3 8 6 3โอ้มันไม่มีครับมันขาดเลยเพราะตัวนี้เรามันออกที่863มันขาดแต่ตัวนี้มันต้อง8กับ4นะครับ8กับ4เราต้องใช้หลัก8หลัก8ของเขานะครับดูหลัก8นะครับดูหลัก8ดูหลัก8นะครับดูหลัก8ตัวเดียวนะครับ มันต้องใช้8แล้วก็ใช้6แล้วก็ใช้ อะไรครับมัน8 6 3ใช่ไหมครับมันต้อง8แล้วก็6แล้วก็3ถึงจะได้เพราะเราเอา4มาเมื่อกี้4 8มันไม่มีนะครับมันไม่มีนะครับเราต้องใช้หลัก เอาหลัก8ของเขาตรงตัวนะครับเอาหลัก8ของเขาตรงตัวแน่นอนลองดูนะครับ เอาหลัก8ของเขาเลยนะครับเดี๋ยวหาดูนะครับชุด8อาจารย์ทำไว้มีตรงไหนนะครับเพราะทำไว้ควบคุมหมดแล้วนะครับ ทั้ง10หลักนะครับที่มันหายไปหลักเดียวก็คือหลัก4นั่นแหละครับที่ทำไปเมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้เราจะมาดูหลัก8นะครับหลัก8หลัก8นี่นะครับเจอแล้วนะครับนี่หลัก8นะครับนี่นะครับหัวข้อเรื่องมันหลัก8นะครับเนี่ยเห็นไหมครับหลัก8แล้วดูนะครับว่ามันออกอะไรนะครับ863นี่มันอยู่หลักร้อยนะครับเราก็มาดูนะครับมันออก863นี่เจอตัวแรกเลยนะครับนี่เลยนะครับเนี่ยดูนะครับเนี่ย863ตรงๆนะครับ863นะครับแล้วก็อีก5ครั้งถ้าอย่างนี้มันต้อง5ครั้งตลอดนะครับแล้วก็มาดูนะครับ อะไรนะครับ863ทีนี้มันก็ต้อง นี่นะครับนี่638นะครับ638 638นะครับ2ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็มาดูอีกนะครับ ก็ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะครับเนี่ยเราไม่ได้วงนะครับเนี่ยคือ836นะครับ836เหลืออีก2ครั้งนะครับ เหลืออีก2ครั้งนะครับอาจารย์ยังไม่ได้ดูเลยนะครับตัวนี้ครับตัวนี้ก็คืออะไรเนี่ย683เดี๋ยวอาจารย์วงตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ย นี่แหละครับคือของจริงนะครับ683นะครับอาจารย์ไม่บังอาจแล้วนะครับที่จะไปเอาอย่างนี้ถือว่าถ้าว่าไม่มีจริงเนี่ยถือว่าเอาความเท็จมาสู่ระบบคอมนี่นะครับมันหนักนะครับโทษหนักอาจารย์มีจริงนะครับอาจารย์ทำได้จริงนะครับเลขพันหลักอาจารย์ตัดออกมาเหลือแค่นี้นะครับเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับมันเหลืออีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ตัวตรงนะครับเหลือมันต้องเป็น5ครั้งนะครับ นะครับงวดนี้งวดหน้า4นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูเลยนะครับถ้าอาจารย์ไม่ได้ซื้อตามนี้นะครับเดี๋ยวให้เขาออกเต็มรูปแบบก่อนเดี๋ยวอาจารย์จะต้องนะครับจัดแน่ๆนะครับ ทีนี้มันเหลืออีกครั้งหนึ่งนะครับ863ก็มีแล้ว638ก็มีแล้ว683ก็มีแล้วยังเหลืออะไรอีกนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งครับ8อะไรนะครับเดี๋ยวดูให้ครบ มันต้องมี5ครั้งทุกงวดไปนะครับตรงครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับนี่ตัวหนึ่งเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับให้ดูเลยนะครับให้ดูเลยใบนี้มันขาดลุ่งลิ่งไปหมดแล้วนะครับให้ดูเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับ มันขาดหมดแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ ทีนี้มันเหลือที่อะไรครับ เมื่อสักครู่เห็นนะครับ36นี่ไงครับเนี่ย3 3 6 3 8 6ครับ3 8 6นะครับมันก็ครบนะครับ1 2 3 4 5 ครั้งนี่เพื่อเป็นการพักผ่อนนะครับคุณครับกับสำหรับสูตรวิ่งหลักพันของเรานะครับถ้าหากว่า4ตัวนี้คุณนะยังไม่ล่มนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะให้ดูนะครับเอาไว้นะครับให้เขาออกเต็มรูปแบบก่อนนะครับคุณครับแล้วก็จะได้นำตัวเดียวมานะครับหรือท่านมีความสามารถนะครับได้ตัวเดียวจริงๆนะครับ ก็นะครับสำหรับใน สูตรนะครับร้อยล้านของเรานะครับก็คงจะให้ท่านประจักษ์ได้อย่างนี้นะครับเพราะเลขตัวนี้นะครับอาจารย์ทำขึ้นมาเนี่ยตัดออกมาจากพันหลักแล้วอาจารย์พยายามทวนนะครับทวนแล้วทวนอีกทวนแล้วทวนอีกนะครับแล้วก็ใช้นะครับตลอดชีพเลยนะครับคุณครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับบางท่านยังไม่เชื่อนะครับว่ามันจะจริงหรือไงเราปีไหนก็ได้นะครับเราสุ่มเลยนะครับสำหรับเรียงเบอร์นี่นะครับดูเรียงเบอร์ตัวนี้ เรียงเบอร์ตัวนี้นะครับอะไรตัวเนี้ย นี่เขาออกอะไรครับ453นี่นะครับเนี่ย453นะครับดูนะครับเนี่ยพศปี66หรืออะไรก็แล้วแต่นะเรียงเบอร์เรามีแค่นี้นะครับเนี่ย453มันจะมีจริงหรือไม่นะครับอย่างเช่นตัวนี้เราเอา4เมื่อสักครู่ใช่ไหมครับเนี่ยก็คือ4ที่อาจารย์เขียนขึ้นมาใหม่นี่แหละครับเพิ่งเขียนขึ้นมาใหม่สดๆร้อนๆเนี่ยมันมีจริงหรือไม่นะครับ453นะครับ5ครั้งแบบนี้จริงหรือไม่ให้ท่านดูย้อนตั้งแต่ปี66นะครับ เรายังไม่ได้รู้เลยครับว่าอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับว่า453มันอยู่ตรงไหนตัวตรงของเขานะครับ มันออกอะไรครับปีนั้นนะครับ ออกที่453ตรงๆนะครับพศ 2566 นะครับ66 นะครับก่อนที่มานี่5นี่นะครับเดี๋ยวอาจารย์วงตัวแรกก่อนนะครับบางท่านก็ยังไม่ได้นะครับอาจารย์ยังสงวนลิขสิทธิ์อยู่นะครับตอนนี้มัน543อยู่นะครับเดี๋ยวอาจารย์เขียนตรงนี้เลยนะครับนี่เราย้อนนะครับ5 4 3นะครับมันออกที่453นะครับว่ามันมีตัวตรงจริงหรือไม่นะครับ เพื่อย้อนให้คุณได้ดูตัวนี้อีกตัวนะครับเดี๋ยวอาจารย์วงไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเนี่ย534นะครับ5 3 4นี่อาจารย์เพิ่งเขียนขึ้นมาใหม่นะครับสูตรนี้มันหายไปนะครับแล้วตัวนี้อีกนะครับเนี่ย4 3 5เดี๋ยววงอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยบางครั้งเลขมันอยู่ซ้ำซ้อนกันอย่างนี้เลยนะครับเลขหลัก4 3 5เราต้องหาให้ตรงนะครับตรงมันออกที่อะไรครับเมื่อสักครู่ท่านเห็นแล้วนะครับว่ามันออกที่4 5 3นะครับเนี่ย4 5 3นะครับ เดี๋ยวเราจะหา53นะครับ53 4 5 3ตัวนี้ยังเข้าโต๊ดอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยบางครั้งมันอย่างนี้นะครับเนี่ย3 4 5คือเลขเรียงเลยนะครับ3 4 5นี่นะครับเราดูย้อนนะครับปี66นะครับเนี่ยปี66นะครับเนี่ยปี66นะครับปี2566 2566นะครับปีเราย้อนคือเอาเรียงเบอร์มีแค่นี้นะครับทีนี้จะหาตัวตรงให้ได้นะครับมันออกที่ เดี๋ยวนะครับจะให้ดูนะครับมันออกที่อะไรครับ5ออกที่453ครับ453ต้องดู4หมวด4หลักร้อยนะครับ453ต้องหาให้เจอเจอแล้วครับนี่เจอแล้วนะครับคุณครับนี่ไงครับ นี่นะครับนี่ก็คือของจริงนะครับเนี่ย453ใช่ไหมครับเนี่ยเรามาใส่ตัวบนเลยนะครับ4 5 3นี่นะครับก็1 2 3 4 5เช่นเดียวกันหมดนะครับอาจารย์นี้ก็ทำขึ้นมาอาจารย์ดีใจนะครับว่าเอ๊ะเราก็ทำได้ <laughs> ทำได้เหลือเชื่อนะครับเลขพันหลักนะครับอาจารย์เขียนมาเต็มพันหลักเลยนะครับแล้วเราก็ลองดูนะครับแต่ละงวดนี่เราต้องเขียนให้ได้ถึงพันหลักเลยนะครับแล้วเราก็มาตัดออกมาให้มันเหลือน้อยที่สุดนะครับถ้าเราได้2ตัวนะครับอย่างงวดนี้นะครับตัวนี้เราได้4ใช่ไหมครับอีกตัวหนึ่งเราได้8กับ9นะครับตอนนี้นะครับเลขของเรามันคือหลักร้อย กลัวมันจะล่มนะครับ8กับ9มันอยู่หรือเปล่าถ้า8อยู่นะครับตอนนี้เราจับไว้2ตัวแค่นี้เองนะครับว่ามันจะออกจริงหรือไม่นะครับแล้วก็จับไว้4นะครับ4 8แล้วก็4 9เนี่ยเป็นคู่โต๊ดก่อนนะครับว่า8กับ9หลักร้อยของเรายังไม่พลาดนะครับมันเข้าพร้อมกันเลยนะครับเข้าพร้อมจากตัวนี้เลยนะครับกี่งวด1 2 3 4 5 6งวดนี้งวดที่7นะครับ8กับ9นะครับเลขมันอยู่แค่2หลักเนี่ยถ้าได้2หลักนะครับคุณครับเนี่ยเราตัด4ออกมาเนี่ยนะเราเอาตัวไหนมี4กับ8 4กับ9นะครับ4กับ8 4กับ9อย่างเงี้ย4กับ6 4อะไรเราจะฆ่าออกไปให้หมดเลยนะครับคือให้เหลือแค่4กับ8นี่นะครับโอกาสหน้านะครับคุณครับก็คงจะมีโอกาสได้ใช้กันนะครับเดี๋ยวให้ออกเต็มรูปแบบกันนะครับสำหรับสลาก N3 สลากราคาประหยัดที่เราสามารถจะจับต้องได้นะครับเพียง20 บาทนะครับเราก็สามารถจะมีโอกาสสลับหลักนะครับก็ตามสูตรตัวนี้เลยนะครับคุณครับนี่เลยนะครับ ตามที่อาจารย์ได้นะครับให้ท่านได้พักผ่อนคลายนะครับเพราะว่าตึงเครียดกันมานะครับบางท่านก็อาจารย์ให้ถูก <laughs> ให้48ให้43ก็ยังจับไม่ถูกนะครับคุณครับบางท่านก็ถูกนิดหน่อยเองบางท่านเล่นอย่างนั้นเลยนะครับ493ไปนะครับทั้งที่8กับ3เข้ามาด้วยกัน อย่างงวดนี้นะครับถ้าหากว่าเลขของเรามาจริงนะครับมันอยู่ที่1กับ2เลขล่างถ้ามันยังไม่ผิดใช่ไหมครับมันยังไม่ผิดเนี่ยนะครับเราก็นะครับ ท่านเอาเรียงเบอร์มาดูเลยนะครับคุณครับ1กับ2นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยที่มันออกอะไรครับ656เนี่ย นะครับ656เนี่ยมันพลาดนะครับตัวนี้มัน3กับ7เลขล่างมันไม่มีนะครับมันไม่ขึ้นมาเลขก็ออกเบิ้ลงวดถัดมานะครับเลขล่างนะครับเลขท้ายก็คือ5กับ9นะครับมันก็ตรงตัวนี้นะครับเนี่ย69แล้วตัวนี้มัน00นะครับเลขท้าย2ตัวมันก็ขึ้นมานะครับออก04นะครับแล้วก็3 2เนี่ยนะครับมันเจอ2มันออก21นะครับแล้วงวดที่ผ่านไปนะครับ มัน3กับ8เขาครบหมดเลยนะครับออกแค่นี้เอง แค่นี้แล้วมางวดที่ผ่านไปคือ6กับ1นะครับเนี่ยมาทั้ง1ทั้ง6 1ก็มาล่าง6ก็มาบน6 8 3นะครับงวดนี้นะครับมัน1กับ2เนี่ยนะครับคุณครับเนี่ยเราเอามาเสียบชุดนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอภาวนาให้เขาเดินนะครับเดินต่อนะครับปีใหม่เราจะได้มีโชคกันนะครับคุณครับ หรือมันจะไหล4ตัวนี้นะครับ สูตรบางสูตรบางทีมันมาเราปักใจแล้วหายเลย <laughs> นะครับคุณครับก็ยังไงก็เอาไป ชมเพื่อความสุขกันแล้วกันนะครับคุณครับชมเพื่อความบันเทิงก่อนนะครับเพราะอาจารย์พยายามนำสูตรที่มีจริงๆนะครับมาให้คุณได้ชมมันยังมีนะครับเลขที่ยังไม่มีใครกล้าเปิดเผยแบบนี้นะครับอาจารย์ก็นำมาให้คุณได้ เอาไปผ่อนคลายนะครับให้ท่านได้มีพลังใจ ยังคิดว่าเราคงมีหวังนะอย่างอาจารย์ทำได้อย่างเงี้ยนะท่านลองเอาหลักพันมาทำดูนะครับเนี่ยบวกตัวกันเองนะครับมันก็ได้เลขวิ่งจริงๆงวดนี้มันจะอยู่ให้เรามีโชคหรือไม่นะครับก็จับผิดป้วนเปี้ยนงวดที่แล้วเราไปจับ862คุณครับเสียดายเหลือเกินก็ไปลงล่างเฉยเลยนะครับ2นะครับมันก็ออก21นะครับ งวดนี้มันจะไหลหรือมันไม่ไหลถ้าไม่ไหลก็นะครับจับตายอีกตัวหนึ่งนะครับถ้า2กับ1ก็ไม่มานะครับมันเหลือ5ตัวเดียวเลยนะครับ5 5สูตรนั้นที่เราวิ่งงวดที่แล้วมันไปล่างนะครับงวดนี้เกิดมาบนก็594นะครับหรือ485อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับอาจารย์10นิ้วขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่พยายามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สม่ำเสมอนะครับ จนขณะนี้นะครับท็อป 10 ของเรานะครับก็ได้รับความ นิยมเป็นอันดับนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสุดซึ้งขอให้ท่านโชคดี ตลอดนะครับปีใหม่ที่จะมาเยือนขอให้นะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองกันแล้วกันนะครับสวัสดีขอบคุณครับ